และตอนนี้นะครับน้องพัดกับน้องพีกำลังจะแตกกันนะครับ ดูดีกำลังพยายามลากเชือกนี้ขึ้นจากใต้น้ำนะครับ เหตุการณ์มันจะเป็นยังไงพวกเรามาดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้น้องพัดได้ดำลงไปด้านล่างนะครับที่ชี้นั่นคือน้องพัดและส่วนนี้ก็คือน้องพีนะครับเหตุการณ์มันมีอยู่ว่าพวกเราได้ลืมเอาเชือกทุ่นมานะครับนี่คือเชือกทั้งหมดที่หาได้บนเรือพวกเราก็เอามาต่อกันนะไอ้ทุ่นนั่นก็เป็นรองเท้าน้องพัดนะครับเนี่ยขาวเนี่ยเชือกทุ่นที่หาได้ทั้งหมดบนเรือพวกเราก็มาต่อกันได้ความยาวก็น่าจะสัก 14-15 เมตรได้ละมั้งครับ แล้วก็น้องพีได้ลงไปช่วยน้องพัดดึงปลาขึ้นมานะครับถ้าหากน้องพัดยิงปลาอะไรนะมาดูกันดีกว่านะครับว่าพวกเราจะยิงปลาอะไรให้ดูนะครับหลังจากนั้นนะครับน้องพีก็ได้หันไปเห็นปลาช่อนทะเลยักษ์นะครับแล้วก็ได้ส่งเสียงให้น้องพัดนะน้องพัดก็ไม่รอช้าหันไปเล็งหัวจิ้มเรียบร้อยครับ และนี่ก็คือปลาช่อนทะเลที่มีน้ำหนักถึง 14 กิโลกรัมนะไอ้สองคนนี้ก็ได้พยายามช่วยกันดึงขึ้นมาช่วยกันลากขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าเชือกทุ่นมันก็ สั้นนิดเดียวนะครับแถมยังมีทุ่นที่แบบไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่นะอันนี้ผมเห็นก็อยากช่วยนะครับอยากจะช่วยจับเชือกสาวขึ้นมานะครับแต่ก็ลืมไปว่าผมไม่ได้ใส่ฟินนะครับผมลงไปตัวเปล่านะถ้าจับไปก็อาจจะเป็นภาระของน้องๆเปล่าๆนะครับผมก็เลย ว่ายขึ้นมาเฉยๆแล้วก็ถ่ายไว้ดีกว่านะครับ ได้ถึงผิวน้ำกลายเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วพัดก็ได้ รีบสาวขึ้นมาระหว่างนี้นะครับผมจะเล่าไทม์ไลน์ของปลาช่อนทะเลตัวนี้นะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าพวกเราได้มาจอดที่นี่นะครับแล้วก็ได้เจอปลาช่อนทะเลตัวนี้มันว่ายมาข้างเรือนะครับ ซึ่งมันแบบพวกเราก็ไม่ได้คิดจะเอาปลาช่อนทะเลอยู่แล้วนะมันไม่ใช่เป้าหมายของพวกเราในวันนี้นะครับ ทีแรกก็ลังเลอยู่ว่าจะยิงหรือเปล่าแล้วก็ไม่ยิงกันนะ แล้วก็ผ่านไปไม่นานนะครับก็ไม่เจอปลาอะไรให้ย่ำกระหม่อมเลยนะครับน้องพัดก็แบบว่า น้องพัดน้องพีเอาเชือกทุ่นมาทั้งหมดบนเรือมาเอามาเอาพูดอะไรวะเนี่ยเอามาประสานงานกันนะเอามารวมกันให้เป็นยาวๆนะน้องพัดก็ลงไปเจอปลาช่อนทะเลตัวนี้หลายครั้งมากนะครับลงไปก็เจอลงไปก็เจอแต่เราไม่ได้ยิงนะครับแต่รอบนี้มันทนไม่ไหวไงก็เลยแบบสักหน่อยแล้วกันนะแล้วก็ได้เป็นไปอย่างที่เห็นนี่แหละครับนั่นก็เป็นปลาช่อนทะเลที่มีน้ำหนักถึง 14.7 กิโลกรัมนะครับ ถึงไม่ใช่เป้าหมายแต่ก็ขอไว้ติดก้นลังไว้หน่อยแล้วกันนะหลังจากวันนี้ก็ยังไม่ได้ปลาสักตัวนะครับเราก็เพิ่งมาถึงหมายกันนะพอดึงปลามันถึงผิวน้ำแล้ววรพัฒน์ก็ไม่รอช้าที่จะจิ้มหัวเพื่อที่จะปลิดชีพด้วยความรวดเร็วนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ทำการปาดเหงือกนะ นี่นภัสยังลีลาอยู่ผมก็บอกว่านภัสปาดเหงือกไปก่อนอยากเห็นเลือดฉ่ำๆอยากรู้ว่าเลือดมันจะเยอะขนาดไหนแล้วผมก็จะไม่เซ็นเซอร์ด้วยนะ ได้โปรดเฟซบุ๊กอย่าเพิ่งแบนผมนะครับผมแค่ไม่ปิดเลือดเฉยๆให้ทุกคนได้ดูเลือดแบบฉ่ำๆได้ล่อฉลามด้วยไง วิธีการปาดให้เลือดออกของพวกเรานะครับอันดับแรกพวกเราก็จะตัดตรงเส้นเลือดใหญ่ที่ตรงคอนะครับแล้วก็จะปาดเส้นเหงือกทุกซีกเลยนะ วิธีจะให้เลือดมันออกมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็เป็นไปอย่างที่เห็นเลยนะ โคตรเยอะ และตรงปากปลาช่อนทะเลตัวนี้มันก็มีเศษอวนติดอยู่มันน่าจะไปชนอวนของใครสักคนนะครับ แล้วก็มันก็ฉีกอวนมาเลยนะ ไซส์นี้อวนไม่ต้องถามนะครับมันฉีกมาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นอวนเอ็นนะ ถ้าเป็นอวนด้ายก็คิดเหมือนกันแหละ แล้วก็ได้ลากปลามาที่เรือ เลือดก็ไหลออกไม่หยุดเลยนะครับ เลือดออกเยอะมาก หลายคนสงสัยนะครับ ยิงปลาแล้วปลดปลายังไงนะครับ นี่ไง ก็คือการหุบเงี่ยงเข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนออกมาช้าๆนะครับ ก็ออกมาง่ายๆเลยนะ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็สั้นนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าผมขี้เกียจตัดนะไปละ